เข้าช่วง Your Idol ซะก่อนที่จะหมดเวลานะครับ รีบสรุปสรุป อ่าดูพี่เชอร์หน่อย
ได้
ก็เป็นควันหลงจาก คอนเสิร์ตของพี่เชอร์นะครับ พี่เชอร์แกก็ไลฟ์ไลฟ์ขอบคุณนะครับ ตอนนี้พี่เชอร์แกก็จะไม่เป็น member แล้ว ก็จะ รับหน้าที่เป็น ผู้บริหารวงนะครับ ก็คือเป็นชีไฮนินนะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทหลาย ๆ อย่างที่เคยเห็นก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับไลฟ์นี้พี่เชอร์แกก็จะมาพูดถึงเรื่องเบื้องหลังนะครับของคอนเสิร์ต Departure หรือว่าคอนเสิร์ตจบการศึกษาของพี่เชอร์ที่ผ่านมานะครับ พูดถึงเบื้องหลังรายละเอียดต่างๆ
ใช่เพลงเยอะมาก เพลงเยอะมากก็มาด้วย ตังค์ที่จ่ายไปมากด้วยเช่นกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาทำให้หนูไม่โดนบ่น
ตอนหนึ่งแกก็เล่าถึงเรื่อง เพื่อนๆรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้มาช่วยกันในงานนี้นะครับ คนที่มาช่วยงานแบบที่อยู่ใน unit เยอะที่สุดคืออยู่ในหลายเพลงที่สุดเลยนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งก็คือปูเป้นั่นเองอ่ะตบมือให้ปูเป้หน่อยอ่าปูเป้มาช่วยเยอะนะครับ งานนี้นะครับ
คืองี้นะทุกคน เราก็จะมีคนที่เรารู้สึกว่าเขาว่าอยากเห็นเขาทำมานานแล้ว เช่นน้ำใส แล้วปูเป้อีกคนหนึ่ง แต่ว่าเป้หนูก็แบบเกรงใจ เป้ เป้ตอนนี้เป้ เป้เป็นคนที่ขึ้นจำนวนเพลงเยอะที่สุด ถ้าจะเทียบกับคนที่กลับเข้ามากลับกลับมาเป็น ex-mem แล้วก็กลับมาเนาะ เราก็เกรงใจเป้นิดนึงว่าเป้ช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แต่เป้บอกว่าเป้ก็เสนอเชิญมาว่าเออพี่อยากเห็นโชว์นี้ ซึ่งมันก็คือโชว์ฮาจิเมเตโนโฮชิ เพราะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเขาต้องมาเรียนเต้นเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะ หกคนนี้เขาจะไหวกันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยไหม แล้วเป้ก็บอกพี่หนูอยากเห็นอันนี้ แบบ เราใจตรงกันมากเป้ เราใจตรงกันมาก ฉันก็อยากเห็น ฉันอยากทำมันเหมือนกัน เราก็เลยขอเป้ว่า งั้นเราจะทำโชว์นี้โชว์แรกให้เกิดขึ้นฮาจิเมเตโนโฮชิ เอ่อ ดาวดวงแรกให้เกิดขึ้นให้ เพราะเราก็อยากทำ แต่เป้ช่วยด้วยดิ อยากเห็น Invisible Band อะ เป้ เป้ช่วย ช่วยมาเป็น Invisible Band ให้เราด้วยเถอะ เป้ก็เลยมา มาเล่นอันนี้ให้ด้วยอีกหนึ่งอัน
เอาละครับก็ไปติดตามดูได้นะครับ สำหรับไลฟ์ของพี่เชอร์ซึ่งตอนนี้มีหลายสำนักก็เอาบันทึกไลฟ์เนี่ยเอามาให้ดูกันนะครับ ดูแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าพี่เชอร์แกก็จะไม่ได้เป็น member แล้วก็จำ บรรยากาศแบบนี้เอาไว้ นะครับในความทรงจำต่อไปนะครับทีนี้ก็มางานที่เป็นทางการหน่อยก็คืองานประกาศผลด่วน การเลือกตั้งครั้งที่สี่ของ BNK48 นะครับแล้วก็รวมถึง CGM สี่สิบแปด ด้วยนะครับพี่เชอร์จิไฮนินก็เป็นคนประกาศผลเองนะครับไล่มาตอนนี้ทุกท่านก็ทราบผลกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า member คนที่ เป็น ผู้ที่ได้คะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเป็นม้ามืดนะครับที่หลายท่านไม่ได้คาดไว้ก็คือ สตางค์นั่นเองนะครับได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
กำแพงที่สูงจากความเดียวดายที่เป็นมันฉากกันเอาไว้ มีใครตัวเองเธอต้องสู้และต้องก้าวเดินไปต่อ คงถึงวัน
สำหรับผลด่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ ผลด่วนนี้ก็จะเป็นผลด่วนนะผลด่วนก็คือเป็นการนับคะแนนของการโหวตนะครับในช่วงวันแรกเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้ดูแนวโน้มได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ากว่าที่จะถึงการประกาศผลจริงช่วงเวลาที่โหวตได้เนี่ยมันใช้เวลาหลายสัปดาห์เลยนะครับกว่าจะถึงผลโหวตจริงๆนี่อันดับของแต่ละ member เนี่ยก็จะมีการพลิกไปพลิกมาอีกหลายรอบ <laughs> นะครับก็ไปติดตามเชียร์กันนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่เชียร์ใครอยู่นะครับเห็นผลอย่างนี้มาแล้วนี่ก็จะต้องเคลื่อนไหวแล้วว่า member ที่เราสนับสนุนอยู่นี้อยู่ในอันดับที่เราพอใจหรือเปล่าถ้ายังไม่พอใจก็ต้องไปช่วยกันหาเสียงช่วยกันหาคะแนนให้ได้คะแนนเยอะๆขึ้นเพื่อที่จะให้ member ที่เราสนับสนุนเนี่ยได้ในอันดับที่เราพอใจกันนะครับสำหรับคนที่ติดอันดับสูงๆในผลด่วนครั้งนี้นะครับก็มีสตางค์ได้อันดับหนึ่ง แล้วก็จะมี BNK48 รุ่นสองนะครับหลายๆคนก็ตามความคาดหมายที่จะได้คะแนนอยู่ในอันดับสูงๆก็จะมีใครบ้างล่ะเอาตั้งแต่อันดับที่สิบหกขึ้นไปนะครับอันดับที่สิบหกโยเกิร์ตนะครับสิบห้าโมเน่อันดับสิบสี่นี่โอชิผมสิตาเนี่ยคราวนี้ก็ได้อันดับสูงกว่าที่คาดไว้พอสมควรนะครับอันดับที่สิบสามมีลูกเกดนะครับอันดับที่สิบสองมามิงนี่โอชิผมมีคนหนึ่งอันดับสิบเอ็ดฮูปนะครับอันดับสิบเกรซอันดับเก้าแชมพูอันดับแปด นีนี่อันดับเจ็ดพันช์อันดับ หก วี อันดับห้าปาเอย่าอันดับสี่คือน้องพิมพ์ ซี จี เอ็ม นะครับอันดับสามมินมินนี่อันดับสองคนิ้ง ซี จี เอ็ม อันดับหนึ่งคือสตางค์นะครับอ่าสังเกตดูได้ว่าในสิบอันดับแรกนะครับก็จะมี รุ่นสองนะครับ อยู่ในอันดับสูงๆมีสตางค์มีมินมินนะครับมี วี ครับเป็นรุ่นสองของ บี เอ็น เค นะครับ แล้ว อีกเซตหนึ่งอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในอันดับสูงเลยแล้วก็เรียกว่าแข่งขันกันอย่างรุนแรงคะแนนเนี่ยพร้อมที่จะเอาชนะกันได้ เลยนะฮะก็คือทีมของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะครับก็มีคันนิ้งมีพิมพ์นะครับแล้วก็มี หลายๆคนอ่ะไปลุ้นกันนะครับว่า ผลในที่สุดจะเป็นยังไง ประกาศผลจริงจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นคนที่เราสนับสนุนอยู่หรือเปล่านะครับอ่าน้องเฟรมผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับอ่าขอบคุณครับพี่ปึกอ่าพอ สิบหก อันดับแรกก็จะเป็น อ่าทีมที่เรียกว่าเป็นเซนปัสสึนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น Under Girl ใช่ไหมแล้วก็เป็น Next Girl ชุดละ สิบหก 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 ไป จะอยู่ในอันดับไหนก็แล้วแต่คะแนนที่ ผู้ชมหรือเรียกว่าแฟนๆเนี่ยโหวตให้ครับผม วันนี้ Your Idol เราจะมาแบบเสียงแหบนะครับ หลังจากที่มีการประกาศผลด่วนไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการ อขอบคุณแฟนๆนะครับพี่ปึกไปกลางๆเลย นี่รีนะเนี่ยพี่รีนะนี่ ดี นี่ พี่รีนะนี่มาเปิดเสียงพี่รีนะหน่อย
ฝาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ ด้วยนะคะครั้งนี้รู้สึกดีใจมากๆจริงๆที่ member ซี จี เอ็ม ได้ติดแล้วก็อันดับที่ดีมากๆ ก็ตอนแรกก็บังเอฟกดดันเนาะเพราะว่าเราก็ครั้งที่สามมาแล้ว
อืม
แล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นความกดดันก็จะเป็นมากกว่าตรงแรกๆด้วย
อืม
แต่ว่าอยากให้มันไปฝากน้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมอ่าอ่าพี่ปึกพอสก่อน อ่าพี่รีนะนะครับนี่คนญี่ปุ่นอะไรพูดไทยปื้อเลยนะครับ
อืมพูดชัดขึ้นเรื่อยๆนะ
เออพูดชัดขึ้นเรื่อยๆเลย หลังจากที่ตอนแรกๆแกก็จะพูดไม่ค่อยได้เลยก็ยิ้มยิ้มจริงๆรีนะเนี่ยจริงๆเป็นสายวาไรตี้เลยนะ ตอนที่อยู่ เอ เค บี ก็คือก็คือเป็นคนที่จะไปออกรายการวาไรตี้เยอะแล้วก็จะเป็นสายตลกได้ด้วย แต่พอมาอยู่เมืองไทยหลายๆคนก็เป็นห่วง เพราะว่าความสามารถทางด้านนี้ของแกเนี่ยมาเจอภาษาไทยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแกแต่ว่าแกเร็วมากนะแค่เพียงอยู่เมืองไทยแค่ไม่กี่ปี ตอนนี้พูดไทยคล่องปื๋อเลยนะครับ อ่าเก่งมากอืมนะครับ ก็พี่รีนะก็มาขอบคุณแฟนๆนะครับที่ทำให้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เนี่ยได้คะแนนเยอะมากเลยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ คนที่ได้ คะแนนนำมาเลยในกลุ่มของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นี่ก็คือคนิ้ง แล้วก็ตามด้วยน้องพิมพ์นะครับ ซึ่งคนนี้มีฐานแฟนคลับที่สนับสนุน เยอะมากเลย เราก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าผลเลือกตั้งในที่สุดจะเป็นยังไงครับ นี่ คือพอเห็นคลิปที่ถ่ายมาค่อนข้าง ดีและค่อนข้างชัดนะครับ จะเอามาให้ดูกัน <laughs> อันนี้คือเพลงคิบัวเตกิรีเฟรนนะครับ นี่ เพิ่งจะออกโชว์กันเร็วๆนี้เองนะครับ อันนี้เป็นงานของ Nine Entertain นะครับ อันนี้กล้องเขาจะโฟกัสสีตาเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าคนถ่ายนี่เป็นแฟนคลับของ สีตานะครับ ในกล้องตอนนี้ในจอตอนนี้เป็นสีตากับเอิญนะครับ สำหรับเพลง Original อุปเตกิ Refrain เป็นซิงเกิลประวัติศาสตร์อีก เพลงหนึ่งของ เอ เค บี นะครับ center ก็คือมายูยุ แล้วก็ เป็นเพลงที่มี member อยู่ในเพลงเยอะมากเลย น่าจะ สามสิบ กว่าคนนะครับ คนข้างหน้านี่ก็คือ ป้าเอย่านี่เป็นอีกคนที่คะแนนสูงมากใน การเลือกตั้งครั้งนี้ป้าเอย่านี่เป็น บี เอ็น เค รุ่นสามนะครับ เรียกว่าเป็น S ของ อของรุ่นสามเลยนี่ ทางขวามือนี่ ทางขวามือนี่โอชิผมครับตกจอไปแล้วจีจี้ <laughs> นี่นี่เป็นท่า signature ของอิปุเตกิ Refrain อ่าคันนิ้งมาแล้วนี่คันนิ้งนะครับทางขวาสุด อ่านี่มีโอชิผมอีกคนหนึ่งนี่ เข้ากล้องพอดีนี่กำลังร้องเลยคือน้องแพนเค้กนี่ทางซ้ายสุดนะครับเป็น เป็น center เพลง อิวาเกะเมบีเวอร์ชันของ bnk48 นั่นเอง นี่ นี่ก็คือเพลงเดียวกันจากงานเดียวกันแต่เป็นอีกคลิปหนึ่ง นี่ อันนี้ ถ่ายโดยโฟกัสอ่า ฮูปนะครับอืม ดูกันต่อไป นี่ฮูปนี่คือ กัปตัน คนปัจจุบันของทีม บี ทรี นะครับแล้วคนแรกคือใครคนแรกก็คือรุ่นหนึ่งนะครับ ปันนั่นเอง นี่หลังจากที่ปันจะแกรดก็มอบตำแหน่ง นี่ ให้กับรุ่นน้องซึ่งเป็นรุ่นสามเลยให้เป็นกัปตันนะครับของทีม บี ทรี ต่อก็คือ ฮูปคนนี้นี่เองนี่คันนิ้งนี่ฮูป ทางขวาสุดนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ คะแนนเยอะมากนะครับก็คือมินมิน บี เอ็น เค รุ่นสองครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำให้ แฟนๆที่อาจจะเพิ่งติดตามหรืออาจจะยังจำชื่อน้องๆแก่ไม่ได้นะครับคือพอคุณจำ member ของวงได้สักคนสองคนนะคราวนี้คุณก็จะเริ่มสนุกและในการที่จะติดตามวงนะครับ วิธีการดูไอดอลนี่เราต้องจำให้ได้สักคนสองคนเสร็จแล้วเวลาเราดูวงเราก็จะเออ เรารู้จักคนนี้เราเคยดูคนนี้จากเพลงนู้นเคยดูคนนี้จากเวทีนู้น แล้วมันจะเริ่มสนุกครับ อ่าเป็นการป้ายยานะครับให้ แฟนๆติดตามดูกัน นี่